สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่เราก็แห่งานเสร็จแล้วอยู่ที่บ้านเมืองเกนะคะ คลิปนี้เรามาเจอ วันนี้เรามาเจอเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่น เอียง
เราสาวบ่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 บูกวะ
<laughs> เจอเจ้าถิ่นนะคะ ดูเดินหนีไปแล้ว ไออะไรนะหมูแบนเรียกอะไรนะ
ไอ้กระดูกเดินได้
ไอกระดูกเดินได้ <laughs> เฮ้ยมานี่ก่อน โน่นน่ะไอกระดูกเดินได้นะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เดินหนีแล้วครับ กลัวช้างนะครับ เอ้า โอ้เจ้าถิ่นไปแล้วนะคะ ที่เหนือนั่นเองนะคะนนท์ บอกว่าบ้านอยู่แถวนี้นะไม่รู้ว่าหลังไหนนะคะ เพิ่งเลิกเรียนมานะคะ ฮะ เออแวะมาหาทีมงานนะคะ วิ่งหนีเลยค่ะนุ่นวิ่งหนี เจ้าถิ่น อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาช่วย ถอดชุด พี่แซมนะคะ อืม อืมพี่แซม เสร็จแล้วก็จะมาถอดชุด เอาแบนไปโรงเรียนสวัสดีครับหน่อย ไหนครับในบ้านอยู่ตรงไหน บ้านหลังนี้นะหลังแรกนี่บ่ ติดกอไผ่นี่บ่เลือกขยับไปอีก
อย่าไปอีก
โอ้ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนี่วัยรุ่นนะครับ กำลังเลิกเล่นมา
เด็กมาเมื่อ
ฮะ
เด็กมาเมื่อกี้
เลิกมาเมื่อกี้โอ้ดูครับไอ้กระดูกเดินได้ไอ้แบนนะครับ <laughs> แบนอยากมามากนะคะแต่ว่า ต้องไปโรงเรียนนะคะรถรถเดินรถ เขามาเขามาทางนี้ สั้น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 
ก็ตาขวัญเมืองมานำ
เอามาเนี้ยเขาเอาตัวเดียว อืม บอกพ่อเสือซื้อป่ะนะ
พอซิ่งบอกว่าจะสื่อเลย
พี่พ่อสิงห์เสือสิซื้อโอ้ เหนือบอกว่าพ่อสิงห์ว่าจะซื้อนะครับเดี๋ยวจะให้เหนือไปเป็นควานช้างใช่ไหม บอเป็นยัง
บัวบานกับฮัก
ฮะ
บัวบานกับฮัก
บอบานดิตกลงเสียผู้ใด
บัวบาน
ฮะ โอ้นี่ แซม อ่ะกินมา น้องน้องน้ำเนี่ย อืม อ้าวอ้าว
ไม่รู้เสือป่ะครับเนี่ย
แมนจ้ะ
มาเลขที่เบ็ดเลยวะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะถอดชุดก่อนนะครับเดี๋ยว นี่ละสร้างตระกูลพอไปเลยเอาถือไว้นะ เป็นพิธีกรให้หน่อยสักครู่ เดี๋ยวถอดชุดก่อนนะ
แซมสัน มาแห่ครับ แซม แซมสันแซมสัน แซมสันครับ เอาครับ ครับ แซมกำลังถอดชุดครับ คนเยอะมากครับ ไอ้ไทยชีพที่นี่แก ทำไรนะป่ะ
ฮะ
ทำไร
เก็บไว้ครับ มันจะได้หาง่ายๆ วันนี้ได้พิธีกร กิตติมศักดิ์นะครับ พระเอกช่อง อะไรนะ
Elephant Thailand ครับ
ไทยแลนด์
Elephant
Elephant Thailand นะวันนี้
กดโชว์ก็ดูนี่ เปิด กล้า จอยมากครับแชม จำไม่ได้ จำไม่ได้
หกปีกว่าแล้ว
มากับรถพายหนึ่งสี่ ครับพี่แซมเรา นึกว่าแต่แซมสั้นกับ คอนเมืองนึกว่าแต่คอนเมืองมา
วันนี้มาไม่ทันแห่ใช่ไหม มาทันก็แห่นะ
มา
มาไม่ทัน
เรียนเรียน
ฮะ
เรียน
เรียนอยู่ที่เหนือมาไม่ทันนะคะวันนี้ ก็ให้น้องเหนือมาเป็นพิธีกรชั่วครู่ให้นะคะ เพราะว่านี่อยู่บ้านน้องเหนือเองเลยนะคะอยู่บ้านเมืองแกนะคะ วันเสาร์อาทิตย์หน้ามีนัดกับอาหมูบ่
ไปอยู่ไปอยู่
ฮะ
ไปเอาของให้เพื่อน
ไปเอาของ
เอานี่ให้เพื่อน
ไหน เอาอะไร ผู้โดยสารหมู อ๋อ เขานัดกันนะคะอาทิตย์หน้านัดกับหมูแบรนด์ว่าจะไปเจอกัน ไม่รู้หมูจะได้มาหรือเปล่า หมูตั้งใจจะเอารถ เอ ที วี ไปขับกับพี่เหนือนะคะ
แข่งกันครับแข่งกัน
ฮะแข่งกัน
ต้องซื้อน้ำมัน
โอ้ รถแบรนด์มันจะแข่งชนะบ่
รถแรงรถแรงครับรถแรง
<laughs> เออรถแรงหมูอ่าเหนือเออเสือก็โอ้เหนือเหนือก็จะไปเอารถ เอ ที วี ของพ่อใช่ไหมสีเขียว
ครับ
ของหมูแบนก็สีเขียวเอารอเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ
มันจะลงป่ะนี่
ฮะโอ้ยลงดอกของอาแบนมัน เขียวมันห่างแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวเราขอเก็บเก็บชุดอุปกรณ์ของพี่แซมสักครู่ก่อนนะคะ ไปพี่แซมถอดชุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนน พี่เหนือมายืนดูพี่แซม ถ้าตรงถ้าวันนี้วันศุกร์นี้น่าจะได้กลับบ้านไปด้วยกันเลยเนาะ ใช่ไหมเหนือ
สั่งตัวนี้พอกูจะซื้อนี่
อ๋อ
นั่น ตัวนั้นตัวนั้น
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระอุปกรณ์ของเรานะคะ
สั้นๆ นั่นเจ้าอีก
<laughs>
แต่ว่ายาวมาสั่งช่วงใบดอกเนาะ
อืม
ทองใบงาเนี่ยรู้เลยเขาตัดออก
อืม เดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็ยาวเท่า
สามารถขาดสารอาหาร
อืม
เลยเงา
โอ้คือเจ้าของราคาสารอาหารเรนบอมีแต่กระดูก
แล้วก็ตัดตัวหมดแหลมเลยวัด
หมูแบนเรียกพี่เหนือว่าเจ้ากระดูกเดินได้นะคะ เพราะว่าโอ้โอ้โอ้อย่าผลักกันอย่าผลักกัน
มันสีเงา เขาอยาก
สนใจมากเพราะว่า เดี๋ยวพ่อสิงห์จะซื้อนะคะ
แทง หัวใจอยู่ด้วย
ก็เด็กๆนะคะแล้วก็ชาวบ้านนะคะ มารอดูนะคะ ช้างของเรานะคะ
ก่อนน้องบอกว่าผมไปมัน น้องมึงบอกไงเอาน้ำส้มไปมัน
เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยปิด โอ้ รถนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำความสะอาดให้เขานะคะ วันนี้ อืม ส่วนภูผาก็ เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าของเขานี่ ช้างเชือกหนึ่งนะมีพนักงาน สามคนนะคะมีผู้ช่วยนะคะส่วนของเรา <laughs> เชือกเดียวแต่ว่าสองคนแบบว่าช่วยได้ไม่เต็มที่นะคะเป็นทั้งมือกล้องค่ะขอบคุณ ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ของเขาเสร็จก่อนนะคะของเขาเสร็จก่อน เอาเอาเอา
อ่า
สวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
อะไรนะคะ
เดินทางปลอดภัย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี นะเนี่ยโอ้ขอกอดหน่อย
โอเอฟ ซีค่ะ มาจากไหนกันนี่อยู่บ้านนี่บ่
มาขวด
หรือวันพุธ
ค่ะ
เราจะเป็นญาติกับ นาคเหรอ
ไม่ยากกันนาค
อ๋อ ถ้ามีงานก็ติดต่อได้นะคะ
จ้าเดี๋ยวจะบวชเดี๋ยวเอาไปอยู่
เดี๋ยวจะไป เออเอาไปเยอะๆ
โอ้ยพ่อกับหมอนี่เอาไปหนีเลยเฮ้ย
ของฝากจ้า
เนี่ย
ถุงด้วย
ของฝาก เอฟ ซี
ใส่ถุงด้วยเด้อ
นี่ไม่ใช่แบบคือข้าวบ้านคนนี้
เออ เจอทั้ง
ให้แล้วก็ไม่เอา
เอฟ ซี เจอจากเจ้าถิ่น
โอ้ยไอ้เดี๋ยวเอาได้เหรอ
อ่ะ อ่าภูผาไปแล้วนะคะ แตรเขาทำไมเสียงดังดีจังเลย อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ช่วยยกฝาท้ายด้วย
ชื่อเฟซชื่ออะไร
สอนสิริ
ตัวแอดชื่อเฟซแค่ไปดา ทำที
คน
สอน รถเสืออ่างกระโดด
สอนสิริ ไปกันเด้อ
ก็เหมือนในในป้ายอ่ะเนี่ย
ดูป้ายวะดูป้ายวะ
มีอะไรหรอกเวลามันจะเวลาจะบวชแล้วอย่าเอาไป
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมโมดูพี่เหนือนะบรรยาย บรรยายใหญ่เลยบอกว่าบอกเพื่อนๆนะคะวันนี้ชื่อช้างชื่ออะไรแซมสั้นนะคะยังไงนู่น อย่าลืมติดตามด้วยนะคะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ